อะไรนะ ครั้งแรกของ ROV ที่มีวงแหวนรายเดือน รางวัลสูงสุดเป็นบัตฟินิกระดับ mythical โอ้ พี่ฟูจิมีปอง limited อยู่พอดี ที่มีเยอะขนาดนี้ก็ได้จากกิจการ์ดใครยังเล่นกิจการ์ดไม่เป็น แนะนำให้ไปดูในช่องเลย กดเข้าไปที่ร้านค้าซ้ายล่าง แล้วกดที่ซ้ายล่างอีกครั้ง กิจพิเศษ มองหาคำว่าวงแหวนเวท กดเลย เข้ามาแล้วจะเจอกับวงแหวนเวทหลายอัน เลือกข้างบนวงแหวนรายเดือน ซึ่งจะใช้กุญแจสีชมพูในการจุ่ม กดเข้าไปดูที่แลกเปลี่ยน skin สวยๆเยอะเลย แต่ที่เราจะตามล่าวันนี้คือบัตฟีนิกใช้ทั้งหมด
Wow.
400 ดาบ กุญแจสีชมพูหาได้จากในร้านค้าอันละ 3 ปอง มีแพ็คลดราคามาเรื่อยๆ และมีดาบที่ได้จากกล่อง ultimate ซื้อกล่องนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะ ร้านค้าพเนจรก็ให้ดาบกุญแจสีชมพูฟรีก็มีอย่าลืมไปแลกนะ พี่ฟูจิสะสมดาบจากร้านค้าพเนจร และกล่องจุ่มมาได้ 58 อัน เหลืออีก 300 กว่าอัน ไปจุ่มกัน ขอเอาเลิกเอาชัยด้วยคำว่าบอไม่หันอากาศต่อเต่า ซึ่งเป็นชื่อของน้องบัส skin ที่เราอยากได้ มาเลยไหมบัตเตอร์ฟลายฟินิก โห rate ออกดีอยู่นะทุกคน หลังจากนี้จะเป็นคลิปที่ยาวมากๆ พี่ฟูจิขอ speed เลยละกัน แกฉันมีอะไรมาถาม คือฉันมีความคิดเล่นๆว่าถ้าคลิปไหนยาวๆ คือฉันอยากจะเล่าเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเกม อย่างเช่น เรื่องผี เรื่องชีวิตประจำวัน เรื่องประวัติที่มา เรื่องบ้าน เรื่องเพื่อน เรื่องตลกตลกไร้สาระ แกว่ามันพอจะเป็นไปได้ปะ ยกตัวอย่างเช่น อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันมาเล่น ROV ทำคลิป ROV ทำมากี่ปี อะไรประมาณนี้ได้ปะ มาลองถามเพื่อนๆก่อนว่ามันจะโอเคไหม เพราะมีแรงบันดาลใจมาจากหลานคนนึง เวลาขับรถเดินทางไปที่ไกลๆ นางชอบให้ฉันเล่าเรื่องให้ฟังเว้ย และฉันก็เล่าไปเรื่อยๆใช่ปะ นางบอกว่า
สนุกดีอะ
เอ๊ะ หรือว่ามันหลอกให้ฉันเล่าเรื่องให้ฟังวะแก แต่ที่แน่ๆตอนนี้ขอกล่าวคำว่าครบจบ
Fight to restore order.
และจ้ามาแล้วลูกจ้าบัตฟินิกที่หนูอยากได้ skin นี้มาตอนแรกหมด 5,000 เลยใช่ปะ เดี๋ยวสรุปให้ตอนแรกมี 7103 ปอง ตอนนี้ปอง limited เหลือ 2903 ใช้ไปทั้งหมด 4200 ปอง น้องบอกแนะนำร้านเติมเกมหน่อย เพื่อนๆรู้ไหมว่าจะไม่กว่า 600,000 คนเลือกเติมกับ Clever Pay เพราะว่าเติม ROV วันนี้คุ้มทันทีถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม ต่อที่ 2 สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง 25%ต่อที่ 3 ใส่ Code Foojy ลดเพิ่มไปอีกจุกๆ แล้ว love ตรงที่อยากเติมแพ็คไหน skin ใหม่ Day 1 ฉันบอกเลยว่าพ่อมดเขาคิดให้หมดแล้ว หายห่วงเพราะแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณนะเพื่อนๆ ที่ไว้วางใจ Clever Pay มามากกว่า 7 ปี เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
Only my sword.
ว้าว สวยงาม ไปดูเอฟเฟกต์กัน
Power of the phoenix.
โอเค เก็บสะสม skin ระดับ mythical ไปอีกหนึ่ง และ skin นี้เราประหยัดไปได้เยอะเลย เพราะใช้ปอง limited คุณที่ดูจนจบนะ